จะสอนวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดการทำงานสวิตช์ตัวนี้ครับ เห็นนะครับ ตัว V นะครับ ตัวนี้จะเป็นการเปิดเส้น V จะเป็นเส้น ตรงกลางครับผม กดอีกทีนึง ระบบเครื่องจะเปิดอีกเส้นหนึ่งนะครับ เป็นเส้น ทางด้านซ้ายกับทางด้านขวานะครับ มองไปข้างบนครับ มันจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางกันอยู่นะครับ โอเค ถ้ากดครั้งที่3นะครับ ก็จะปิดเลย ไม่มีเส้นไหนเลย โอเค เปิดไว้2เส้นนะครับ ตัว H จะเป็นเส้น ตัดข้างหน้านะครับ จะเป็นเส้นตัวนี้นะครับ ตัว H โอเค ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นการกระพริบนะครับ กดอีกทีก็จะหยุดกระพริบนะครับ ส่วนตัวข้างล่างนี้ก็จะเป็นการปรับนะครับ การหมุน ทิศทางของเลเซอร์นะครับ ใช้มือหมุนได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เลเซอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าระดับไม่ตรงนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ นี่ อันนี้คือระดับที่ผิดนะครับ เราก็ต้องดูระดับ ตรงกลางจะมีระดับ น้ำให้ดูอีกทีนะครับผมการใช้งานเบื้องต้นก็มีเพียงเท่านี้นะครับ